สวัสดีค่ะ วันนี้เราเดินทางมาถึงบ้านสวนเราแล้วนะคะ ที่จังหวัดเชียงใหม่เนาะอำเภอแม่ออน เดี๋ยววันนี้นะคะ กันยาเขาจะทำไก่อบฟางเขา request มานะคะสองสามวันแล้วนะคะ มาว่าอยากกินไก่อบฟางเนาะ มีคนเขามีคนเขาบอกว่าให้ทำคลิปครั้งแรกนะคะ ที่ลูกเขยเจอพ่อตานะคะ ตอนนี้พ่อตาไปหาซื้อหมูอยู่นะคะ แต่ว่ากันยาจะทำไก่อบฟางเดี๋ยวเราจะทำกันตอนเย็นนะคะ บรรยากาศตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีแดดเนาะเนี่ยค่ะรอบๆก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เมนูไก่อบฟางจะเป็นยังไง เนาะไก่อบฟางของเรา วัตถุดิบสำคัญนอกจากไก่แล้วคือฟาง
โยนลงไปเลยนะ
โอ๊ยเดี๋ยวหลบก่อนได้ไหมอ่ะ เอาหย่อนค่อยๆหย่อนไม่ได้เหรอเออโยนตรงนี้ก็ได้โยนตรงไหนก็ได้สักที่หนึ่งอ่ะ
โยน เอ้ย
จึงใช้ฟางเยอะขนาดนี้เลยเหรอ ค่อยๆลงนะ เอามาพึกเอามาพาดด้วย
เฮ้ยจับบันไดให้หน่อยดิ
ทำไมมึงจับมึงตั้งบันไดขามันไม่เท่ากันอย่างเงี้ย เออจับอันนั้นไว้ก่อน
ผมไม่ได้ปรุงเองนะครับเนี่ย
นกก็ปรุงไม่เป็นหรอก ไม่เคยทำด้วยมันอยากกินก็ทำให้มันกินเนาะ ใส่อะไรบ้างบอกมา
ข่าตะไคร้ ตำตำตำ
ข่าตะไคร้
ทาน
เราเราเราตำทีเดียวเลยใช่ไหม
อืม
ตำทีเดียวเลยใช่ไหม
มาช่วยตำ
อันนี้บรรยากาศนี่แบบว่า
อืม
<laughs> นี่ดูไปเราทางนู้นไปทุ่งนานี่ไปเขานะคะ หั่นก่อนใช่ไหม
นี่ เฮ้ยทำไมขามันเป็นสีเหลือง
ข่าเหลืองไง
เหรอ
มันหอมกว่า
เหมือนขมิ้น
จะได้กินไหมเนี่ยไก่ตัวน้อยนะครับ ตัวเท่ากำปั้นเนี่ย
ว้าวภาษาอีสานแม่
เราเป็นคนไทย
<laughs> สำเนียง
เอ๊ะอยู่อยู่กรุงเทพมาโดนบ่ <laughs> เป็นคนไทยอยู่กรุงเทพมาโดน อุ๊ยขานี่แก่มากเลยนะมันตำมันเป็นผงๆเลย
กระเทียมอันนี้กระเทียม
ใส่ลายบ่
กระเทียมเขาบอกว่าประมาณเจ็ดกีบ
ใส่เยอะมันเผ็ดบ่
อืม
มันไม่เผ็ดมันเดาอยู่นี่พอบ่
อืม
ตามใจชอบไล่ไขมัน
รากผักชี
เดี๋ยวเดมันละเอียดทีละอย่างไหนเกลือใส่ไหมเกลือ
เกลือใส่รสดีไม่ใส่
เกลือใส่รสดีไม่ใส่คำนี้พอบอก
อืม เดี๋ยวปรุงก่อน
ขอตำหน่อยดิ
นี่
ขอตำหน่อยดิเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ตำให้มันยากๆก่อนให้มันละเอียดก่อน
คลิปนี้จานุยทำไปแล้วนะครับคลิปนี้ผม
โอ้ตายเดียดทรงหน้าตายกูตายตาย
อันนี้มาทำมาทำซ้ำของจ่าโอ้เสร็จแล้ว
ไอ้ต้องเอายัดจุ่มไหมไม่ต้องใช่ไหม
ไม่ไม่
ไม่ใช่ไหม
ทำไมไม่เอาลงสองตัวเลย
โอ้มันกะละมังมันน้อยเดียว อ่ะ ใส่อะไรอีกน้ำมันหอยบอก
ใช่ ร้อนเนาะ
ร้อนดิตากแดดอยู่เนี่ย มันร้อนได้ไงใส่น้ำมันหอยลงไป
พอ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 
อืม พริกไทย ว่ะ
ใช่ พอพอโอ้โห
อืมต้องเข้มข้น น้ำปลาบอก
ใช่
เอาเอาเมกะเชฟไปกันเนาะ มันหวานหวานไม่เค็มมากพอละ เกลือมีแล้วไงพอเนาะ
อืม
มัดเห็นไหม หลุดเลย มัดให้หน่อยค่ะ โอเค จะออกมาเป็นยังไงเนาะ
ไม่
ไม่ มาโหวตกันว่ามันจะดีหรือไม่ดี
ไม่ไม่ เอาไม่ไม่หรือเอาไม่
ไป เราจะไป เอ้ยเขาเรียกว่าอะไรนะไปใส่ขวดนะครับสูตรนี้ จาหนุ่ยเป็นคนพาทำ
เห็นจาหนุ่ยเอาเอาเครื่องในมันเอาอันนี้ยัดไปอยู่นะผักอะ
ใช่ไอ้
เนี่ย
จาเอายัดใส่ข้างใน
ปลาเดียวกันแล้วดึงเลย
อันนี้คือสูตรจาหนุ่ยนะครับ เขาพาทำแบบนี้
ก็มึงถ้ามันไม่อร่อยมึงจะโทษจาหนุ่ยว่างั้นเถอะอะเอาง่ายๆ
ใช่
ปลาพอกะเดียวพอ พอพอเดียวพอกะ พอเดียว ดึง
ไม่มีช้อนเหรอวะ
อืมอยู่ตรงนู้นโต๊ะน่ะ
มา แล้ว
เอาทำต่อเลย
อ้าวแม่
ผ่านแล้วนะ
กินแล้วนะ
อืม
เอาดีๆนะ
เวลาดึงขึ้นต้องมีดินนะ
เอาดินไม่ลงจานแล้วงั้นน่ะ
ไม่ลง
ลงถ้วยอ่ะตอนเนี้ยไม่ได้ฝุ่นขี้ฝุ่นเข้าไปในถ้วยแล้วเหรอ
ไม่มีหรอก
เขาจะได้เข้าแล้วช่วยอยู่สูง
กินอยากกินเย็นหน่อยแค่ ก็จะได้กิน
แม่มักมามักแม่ปิ้งทานไปเนาะ
<laughs> อันนี้มันไม่เขี่ยพวกอันนี้ออกเนี่ยที่ไม่ไม่สวนกูซวยเลยนะเนี่ย
มอย ลาดบ้านฉันทำไม
ผ่านแล้วนะ
ร่วมด้วยช่วยกัน
เฮ้
ไปเอาเฟืองนี่ไป
ฮะ
นู่นน่ะ
ไปล้มจากต่างแปลงนี่นะ
พ่อบอกเขาไปทำไม่ไปทำตรงนู้นกลัวลมเขาว่า
ไป
เอาอีกไหม
กลัวลมอยู่ตอนจุดนี่แหละ
มันใส่ทีละหน่อย
พอกันละ
เอาวางไว้ตรงนั้นแล้วไหม ให้นักการทำนี่มันทำไง
เอาเร็ว
ประชุม
สุกเนี่ย
สุกแล้ว บ้าเปล่า จะไม่จับเวลาเหรอ
เออ
กี่นาทีอ่ะ
ตัวเล็ก เท่าไหร่วะแปดเหรอ
เพิ่งผ่านไปสองนาที ปิ๊บดังบุบบุบบุบอย่างเงี้ย
จะดูว่ารอดหรือมอดไหม
ไก่จะเหลืองหรือไก่จะดำมาวัดกัน ฝั่งนี้ไม่มีอ่ะฝั่งนี้ไม่มีฟาง กัน ฝั่งเนี้ยฝั่งนี้ไม่มีฟาง
จะด่าว่าไง ข้างบ้านมา
โอ้ไม่ไม่ได้ติดกับบ้านใครเลย ชาวบ้านก็พี่น้องกันหมด
เนี่ยดังปุ้งปุ้งแล้วอ่ะ
เออทำไมเสียงมันดังปุ๊บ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 อ่ะ
มันร้อนข้างในเนาะ
เดี๋ยว มาเดี๋ยวมาดูกัน ไปปุ๊บดังนี้แหละเสียงปิ๊บดังปุ๊บ ใส่อีกปะ
ยังมันมันจะอบอยู่ข้างในไงปิ๊บมันร้อนเนี่ย
อ๋อแล้วหมายถึงว่าเราก็ทิ้งไว้อย่างเงี้ยเหรอ
นี่แล้วค่อยใส่ใหม่
อ๋อ แม่ก็อยากมีส่วนร่วมเออ <laughs> เออ
จะได้กินหมด
ก็ไม่ใช่ว่าเขาใส่ฟุ่มเดียวแล้วปล่อยมันไว้เลยไม่ใช่เหรอ
บ้าผมเดียวก็ใหม่ดิ
เดี๋ยว เสียงปิ๊บดังปุ๊บปักปุ๊บปักปุ๊บปัก
ปล่อยทิ้งไปเลย
อะไรนะ
นี่ดูนี่ไม่ใช่ดูคน
จะประสบผลสำเร็จไหม
จะได้กินหรือไม่ ว่ารอบนี้น่าจะ ไม่นะ
อะไรวะ
โอ้ปิดบวมเลยอ่ะ
เขี่ยออกมาเลย พอแล้วลูกระวังร้อน
มาครับ อยากกินบ่เนาะ
สามสองหนึ่ง
พ่อม
คาโลบ
นี่โอ้
จับไปหน่อยเดียว
สุกครับ
ได้พอดีเป๊ะ
ได้พอดีประสบผลสำเร็จ
หัวมันไหม้นิดนึง
ข้างบนมันก็จะไหม้นิดนึงเพราะว่ามันใกล้ไฟสุก สุกหรือยังอันเนี้ย
สุกสุก
สุกแล้วใช่ไหม
คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้
เอาละมัน เอาออกมายังไงละมันนี่
เออเฮ้ยมันปิวใส่
น้องเหมยปิวใส่คลิปฝุ่นปิวใส่เนาะ
คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับ
อะไรนะ
ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ
มองด้วย มองด้วย
พอดี หัวมันไหม้ไป
โอ
อะไร
หน่อยไปได้
เคครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้กว่าจะสำเร็จ
<laughs>
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe บ๊ายบาย